วันนี้พรรคกล้าธรรม เขาก็เปิดที่ทำการพรรค
อ๋อ
มีการทำบุญเปิดที่ทำการพรรคใหม่
คุณธรรมนัส
อืมอืม
แต่ตึกเก่า
<laughs> ตึกเก่า
อืม
ตึกเก่าตึกปานสี
อ่า
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือรอบนี้เปลี่ยนชื่อตึกด้วย
อ๋อ
เป็นตึก กล้าธรรม
ทำไมเพื่อฮวงจุ้ยเหรอ
น่าจะอย่างนั้นคือผมเล่าที่มาที่ไปไอ้ตึกปานสีนี่นิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
ตึกปานสีเนี่ย ตามข้อมูลเจ้าของตึกชื่อว่าเฮียกุย
อืม
เฮียกุยรัชดา เคยทำธุรกิจรถยนต์ grey market อะไรอย่างเนี้ย
ครับ
จนจนมันเกิดผลกระทบเอาอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
หลังจากนั้นเฮียกุยเนี่ยไปโดนคดี หลอกขายพระเครื่องก็เป็นคดีความใหญ่เลย
ครับ
เอาเป็นว่าตามข่าวก็คือใกล้ชิดตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่
ค่ะ
อ่า
จำได้ไหมฮะก่อนหน้านี้ <coughs> ตึกปานสีเนี่ยเป็นที่ทำการพรรคพลังประชารัฐ
จำได้ฮะจำได้
เป็นที่ทำการพรรคพลังประชารัฐอยู่ช่วงหนึ่ง ปรากฏว่า ก็เปลี่ยนนะ พลังประชารัฐย้ายตึก ไปตึกของคุณสันติพร้อมพัฒน์ซึ่งอยู่รัชดาเหมือนกัน
ครับอยู่แถวนั้นแหละ
<laughs> ก็ก็คือที่ปัจจุบันนี่แหละ
อืมอืม
อ่า
ก็คือที่ปัจจุบันนี่แหละ
อืมอืมอืม
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยตึกปานสี ก็เป็นข่าวฮือฮาอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ๆก็มีรูปบิ๊กแปะ ไปแปะอยู่ที่ตึก
อ่าจำได้จำได้จำได้พลตำรวจเอกจักรทิพย์
อืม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 
คนก็เฮ้ย แล้วตอนนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ยท่านก็เชื่อมโยงกับบิ๊กป้อมอยู่
อ่า
ครับ
คนก็เอ๊ะหรือพลังประชารัฐจะย้ายตึกกลับมาหรือยังไงแต่
อ่า
อ่า
ปรากฏก็ดึงรูปออก
อืม
กลายเป็นว่า พรรคที่เข้าไปใช้ตึกปานสีเนี่ย
ค่ะ
คือพรรคเศรษฐกิจไทย
อ่า
อ๋อก็พรรคเก่า
คุณธรรมนัส
ก็พรรคเก่าของ
ผู้กองธรรมนัสไง
ของกล้าธรรมเนี่ยแหละ ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นกล้าธรรมก็คือพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วมันก็ มีอะไรแบบลึกลับซับซ้อนอีก พรรคเศรษฐกิจไทยตอนนั้นใช้ตึกปานสีเป็นที่ทำการพรรค
อืม
ครับ
ก็ย้ายจดทะเบียนย้ายใหม่
อืม
จากตึกที่ทำการพรรคที่เนี่ย ย้ายไปพะเยา
อ่า
อืมอืม
ตึกปานสีก็เลยไม่มีคนใช้
อ๋อ
แล้วตอนนี้ จากพรรคเศรษฐกิจไทยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคกล้าธรรม
ค่ะค่ะ
ก็กลับมาที่นี่อีก
ร้อยเอกธรรมนัสกลับมาอยู่กล้าธรรมก็ย้ายที่ทำการพรรคจากพะเยา <laughs> มาอยู่ปานสี
โอ้โ
อ๋ออ๋อ
แต่
ห
อ๋ออ๋อ
แต่รอบนี้เนี่ยไม่ได้ย้ายมาระดาเปลี่ยนชื่อตึกด้วย
เป็นตึกกล้าธรรม
เปลี่ยนชื่อตึกด้วย
ตึกกล้าธรรม
อ๋อกำลังคิดว่าที่ย้ายกลับมาเนี่ยเพราะว่าคนคนเยอะขึ้นหรือเปล่าสสมีเยอะขึ้นแล้วนะตอนเนี้ย
ยี่สิบ
จะไม่ใช่สามสิบสามสิบสี่แล้ว
ยี่สิบสี่ เอ้ย
นี่ตัวเลขเนี่ยสามสิบสี่แล้วเนี่ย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 
คือ คืออย่างนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยกล้าทำเป็นพรรคร่วมรัฐบาลได้รัฐมนตรีโดยที่ไม่มีสสแม้แต่คนเดียว
คุณนฤมลคุณนฤมล
แรกเริ่มเลยนะ แรกเลยนะ
อ่า
หลังจากนั้นมีสสย้ายมาสี่คน
อืม
ครับ
จากพรรคเล็กอะไรก็ไม่รู้ย้ายมาตึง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 สี่คน
อ่า
ค่ะ
รอไว้อยู่แล้ว พอกลุ่มคุณธรรมนัสถูกถีบออกมา จากพลังประชารัฐเลยกลายเป็นยี่สิบสี่
อ่า
แต่วันเนี้ย คุณธรรมนัสบอกว่า เดี๋ยวจะมีสสยกให้พรรคร่วมรัฐบาลสามสิบสี่ บอก
ในนามพรรคกล้าธรรม
เขาบอกว่ากล้าธรรม เราก็งงเฮ้ยในสภาคุณมียี่สิบสี่อยู่ๆวันนี้มาบอกว่าสามสิบสี่
อืม
สามสิบสี่
แล้วคุณธรรมนัสแกมีความถนัดเรื่องนี้นะ เรื่องการฝากเลี้ยงอ่ะ
พลังดูดพลังดูด
เนี่ย
เออ
บอกว่าส่วนสิบเสียง จะมาจากไหนเนี่ยไม่ทราบวันนี้เป็นวันมงคลไม่อยากพูดถึงพรรคอื่น
อืมอยากฟังจังเลยอ่ะ
เป็นการสัมภาษณ์ของคุณธรรมนัส
อยาก
อ้าว
ที่แบบ
ฟังจังเลยอ่ะ
อ้าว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 
อ่าลองฟังดูฮะ
เชิญค่ะ
สามสิบสี่เสียงนี่คือหมายความว่าอยู่ในเป็นกล้าธรรมในทางการคือยี่สิบสี่ ส่วนอีกสิบก็คือไม่ได้อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล ครับ
แสดงว่าในพลังประชารัฐไม่มีมาอีกแล้วเหรอคะหรืออะไร
อันนี้ไม่ทราบอ่ะพูดถึงเรื่องกล้าธรรมก่อนว่าเรามีเสียงสนับสนุนรัฐบาลสามสิบสี่เสียงในฐานะที่ท่านก็เป็นหัวหน้าพรรค พรรคหนึ่งซึ่งอยู่ฝ่ายค้านก็ท่านก็มีสิทธิ์อภิปราย นะครับตามสไตล์ของท่านพูดในฐานะที่เคยใกล้ชิดนะครับถ้าผมยังอยู่ผมคงไม่ให้ท่านอธิบาย
แต่แต่ว่าในฐานะที่เคยทำงานร่วมกันมาเนี่ยถือว่าเป็นมิติใหม่นะที่พลเอกประวิตรจะอภิปรายด้วยตัวเอง
คือถ้าคนรักท่านก็ต้องรักท่านจริงๆ
นี่เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าบิ๊กป้อมจะลุกอภิปรายเอง
ค่ะ
อืม
หลายประเด็นด้วยใช่ไหม
ครับ
นี่คุณธรรมนัสบอกในฐานะที่ผมเคยอยู่กับลุง
อืมอืม
ผมรักลุง
ค่ะ
ผมจะบอกถ้าผมยังอยู่วันนี้ ลุงอย่าลุกอภิปราย
อืม
ถ้ารักลุงจริงอย่าให้ลุงได้ขึ้นมาพูด
ทำไมล่ะจริงๆถ้ารักลุงก็ต้องให้ลุงแบบลุกขึ้นพูดให้ลุงมีซีนไหมอ่ะ
เออให้มีบทบาทในสภาหน่อยก่อนหน้านี้ตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านไม่เคยมีบทบาทในสภาเลยนะ
ครับ
ไม่มาเลยด้วยซ้ำ
คือคุณลุงในมุมคุณธรรมนัสอาจจะรู้สึกว่าเป็นผู้บงการข้างหลังก็ดีแล้ว คือเป็น mastermind อ่ะแล้วก็บัญชาการดีแล้ว
เออเออ
เออ
แต่แต่ผมเข้าใจมุมคุณธรรมนัสอย่างหนึ่งก็คือถ้าเอาลุงมาเนี่ย
เออ
แน่นอนลุงก็จะเป็นเป้าของพรรครัฐบาล
อืมอืม
โจมตีกลับอยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
อ่ะถ้าแกขึ้น
อ้าวคุณ คุณมาพูดโจมตีคุณแพทองธาร
อภิปรายปุ๊บ โดนประท้วงปังปังปังเข้าเข้าไปเนี่ย
เออ
อืม
พลเอกประวิตร
เออ
จะสู้ยังไงจะรับมือยังไงสมมติมันมารอบทิศทาง
ใช่
ใช่ไหมจะมีองครักษ์พิทักษ์ลุงอีกมันก็ตลก
เออ พี่จะกลัวอะไรรอบที่แล้วอ่ะที่ลุงโดนซักฟอกอ่ะลุงลุงว่าไงอ่ะในสภา
เรื่องทั้งหมดไม่เป็นความจริง
แล้วเป็นไงจบไหม
จบ
จบ
ไม่แต่คุณธรรมนัสเนี่ยพูดถึงพลเอกประวิตรรอบนี้เป็นรอบที่สองนะตั้งแต่ย้ายออกมา
เออ
รอบนี้บอกถ้าผม ยังอยู่ที่พรรคจะไม่ให้ท่านพูดใช่ไหม
ครับ
อืมอืม
รอบที่แล้วตอนโดนเรื่องสามารถ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณธรรมนัสก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้บอกว่าถ้าผมยังเป็นเลขาธิการพรรคท่านจะไม่โดนแบบนี้
อ่า อ่า
อืม
ซัดคุณไพบูลย์ไป
อ่าเพราะฉะนั้นสิบเสียงเนี่ยที่บอกจะงอกขึ้นมาจากพรรคกล้าธรรมเนี่ยมันจะมาจากไหน
แต่ อืม
ผมบอกไม่ใช่พรรคร่วมด้วยใช่ไหมไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลด้วย
บอกบอกบอกสิบเสียงบอกไม่ได้อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลนะ
ก็มาจากพรรคฝ่ายค้านสิ
แล้วพรรคไหนอะ
พรรคประชาชนเหรอ
ยาก
ถ้าไม่ใช่ประชาชนก็พรรคเก่าคุณธรรมนัสนั่นแหละอีก
พลังประชารัฐ
สิบเสียง
ที่เขาก็แซวกันว่าเขาฝากเอาไว้อะ
คือเนี่ยสนุกตรงนี้แหละไอการ
อืมอืม
ไอการซักฟอกเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้ดูว่าจะล้มรัฐบาลได้หรือเปล่าแต่เขาจะดูว่า มันจะเป็นเวทีหรือมันจะเป็นอีเวนท์ที่คนที่อยู่ฝ่ายนั้นจริงๆได้แสดงตัว
อืม
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ใช่
อ่ะคนที่ คลุมเครือคลุมเครือหรืองูเห่าก็มาแสดงตนกันทั้งนั้นแหละ
คุณเคยเล่นเกมไพ่
อืม
killer ป่ะ ที่มันจะหาแบบปุ๊บและแอบสะกิดกันคนไหนเป็น
เป็นยังไงฮะ
killer
อ่า
ก็จะต้องแสดงตัวตอนเฉลยผมเองครับ
ก็นี่แหละ
อืมอืม
นี่แหละฮะ ตอนบท ผมเองครับ ผมเองตามข่าวผมเองเลยครับเออไม่ใช่ใครหรอก
เรามาอยู่รัฐบาลแล้วครับ
อ่า อืม
เรามาอยู่ฝ่ายเก่าแล้วครับ
เออ เออ
ใช่ไหมแล้ว
เออ
ก็คือผู้งูเห่านั่นแหละ
นักข่าวก็จะมาเช็คกันไอ้สิบเสียงมาจากไหนวะ
ค่ะ
แล้วแป๊บเดียวก็จะรู้แหละ
อ่า
ว่าสมมุติว่าเป็นพรรคเก่าลุงป้อมฝ่ายค้านก็จะหายไปสิบเสียง ฝ่ายรัฐบาลก็จะเพิ่มมาสิบเสียง หลังจากนั้นไอ้สิบเสียงนั้นก็จะถูกขับ
อืม
ออกจากพรรค
เพราะว่าเนี่ยไปแหกมติพรรคอะ
อืม
อ่า
อืม
ถูกไหม
ก็
อืม
เวลาซักฟอกเขาก็อยู่ดูตรงนี้แหละ
แต่ถ้าไม่ขับก็จะเป็นเหมือนร้อยเอกธรรมนัสก่อนหน้า
อ่าก็โดนขังเอาไว้
ค่ะ
ก็ไป
อืมอืม
ก็พร้อมที่จะตีรวนพรรคตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อ่า อ่าฉะนั้น
แต่แต่ฝั่งลุงป้อมก็ยืนยันนะว่ายังมีอยู่ยี่สิบเสียงในมือนะ
ก็ก็ยืนยันไปคุณธรรมนัสก็ยืนยัน
ตามเอกสารน่ะ
ใช่ไหมอ่าแต่ว่าวันนั้นเนี่ย วันวันยกมือเนี่ยกลุ่มงูเห่าเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อึดอัดลำบากใจที่สุดถ้าเข้าไปนักข่าวรอดูที่สภาเนี่ยก็จะเห็นคนที่น่าเครียด วันนี้มาถึงแล้วเหรอวะเนี่ย
เขาก็ต้องดิวกันมาแล้วไหมพี่เถียนถึงถึงเวลานั้นน่ะ
เออ ไม่แต่มันเป็นวันที่แบบ
ต้องประกาศต่อโลกไงให้โลกรู้
เออใช่
อืมอืม
กูจะมาเป็น
ว่าเราเนี่ยแหละเป็นแหมก็ไม่อยากใช้คำแรง
เราแปรพักแล้ว
เราเออ
อ่าเราแปรพักแล้ว
เออ
เออ
อืมแต่ลุ้นลุงป้อมเนี่ยแกจะอภิปรายไหมพี่เถียนเดาใจลุงป้อมหน่อย
ก็ถ้าออกตัวมาขนาดนี้ก็ต้องก็ต้องขึ้นแล้วไหม
เออผมว่าถ้าง้างมาอย่างเงี้ยต้องพูดแต่มันจะแบบ ผมก็มองได้สองแบบนะแบบแรกไม่มีอะไรเลยอะแบบมีกระดาษหนึ่งแผ่น
ครับ
แล้วก็เออนี่นะจะมีเรื่องชั้นสิบสี่คุณปล่อยให้นายทักษิณชินวัตรมาครอบงำเตอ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 จบไม่มีอะไร
อ่ามีกี่เรื่องหนึ่งสองสองอันพายนะสิบนึด
อืมอืม
แล้วก็ปล่อยให้ลูกพรรคพูดต่อ
ก็เป็นไปได้
แต่ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
อ่า
อืม
อยากให้เป็นแบบตามกระแสข่าวหลายๆอาจารย์หลายคนเขาวิเคราะห์กันเยอะอาจารย์ธนพรอาจารย์โน่นอาจารย์นี่บอก
ใช่
คงต้องมีทีเด็ด คงจะมีทีเด็ด
คือถ้าจะพูดถ้าจะพูดทั้งทีนะ
อ่า
แกแกไม่ได้พูดไม่ได้เข้าสภาไม่ได้มีบทบาทในสภาอยู่ๆทำไมมาจะจะพูดอะรอบนี้
อ่าแล้วถ้าสังคมมองขนาดนี้โฟกัสขนาดนี้
อืม
ค่ะ
ตั้งตารอขนาดนี้ถ้ามาถึงปุ๊บพูดแต่หัวแล้วก็ลง
อืม
แหม
เออ
เพราะเพราะเที่ยวเนี้ย
โธ่
โอ้คนแบบ
ศึกศึกซักฟอกที่เที่ยวนี้นะศัตรูตัวจริงที่หลายฝ่ายเขามองอ่ะไม่ใช่คุณอนุทินพรรคภูมิใจไทย
ปิดรีโมทอะไรเงี้ย ครับ
ทำไมถึงมองคุณอนุทินเป็นศัตรูอ่ะ
ไม่ก็เขาระหองระแหงกันมาตลอดไง
เราแรงแล้วจะทำอะไรกันล่ะ
มันก็อาจจะหวาดระแวงหรือเปล่าล่ะว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่ช่วยนายกอย่างเงี้ย
มันไม่มีทางนะฮะคือเขาก็บีบเรื่องสวเอาไว้อะ ฟอกเงินอ่ะ
อืม
อืม
แล้วทางนี้ถ้าไม่ช่วยอีกนะ ถ้าไม่โหวตให้อีก
ค่ะ
ก็ขยี้ทางนี้ไป
สมมุติว่าโดนซักฟอกเรื่องคุณพ่ออะคุณทักษิณนะพี่เถียนนะจะช่วยยังไงอะไม่มีรัฐมนตรีไหนดูเรื่องคุณคุณทักษิณเลยนะ
หมายถึงภูมิใจไทยเหรอ
มีพรรคไหนรับผิดชอบเรื่องคุณทักษิณบ้างอะไม่มีกระทรวงไหนดูแลไง
ไม่เป็นไรฮะ
ก็คุณทวีไง
หรือ
อ๋อกระทรวงยุติธรรม
อ่า
ไม่ใช่แล้วก็อาจจะมี บุคลากรในพรรคคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ <laughs> อ่าอดิศรเพียงเกตช่วยประท้วง
อ่า
หรือเขาอาจจะมีส่งสัญญาณว่าคนไม่มาสักคนสองคนอย่างเงี้ยได้ไหมล่ะ
แต่เรื่องภูมิใจไทยกับกับเพื่อไทยเนี่ยยังไงยังไงเนี่ย เขาก็อย่างนี้แหละฮะ เขาก็จะตบจูบกันอยู่อย่างนี้แหละฮะ
อืม
เขาก็จะไม่ยอมกันถึงขั้น เป็นลูกน้องคุณทักษิณ
อืมอืม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะ
อืม
แต่ก็จะไม่สู้กันจนตายกันไปข้างหนึ่ง ใช่ไหมเพราะสองพรรคนี้คุณนึกดูนะว่า
อ๋อ
เขาก็จะถือไพ่คนละใบ
ค่ะ
ถืออาวุธกันคนละคนละแบบ
อืม
คุณทักษิณก็คุมรัฐบาล
อืม
ภูมิใจไทยเขาก็คุมน้ำเงินใช่ไหมเขาก็มีสวเขาก็ส่งเสียงเขาก็มีกำลัง
อืม
ค่ะ
ฉะนั้น สองฝ่ายเนี่ย เขาจะซัดกันจนพังไปทั้งคู่
อืมอืม
แล้วก็ให้พรรคประชาชนเนี่ยกวาดเป็นรัฐบาลหมด
อืม
ไหมหรือเขาจะจับมือกัน
อ๋อ ค่ะ
เพื่อยึดประเทศนี้
อืม
อ่า
ครองอำนาจด้วยกันไปด้วยความบาดหมางด้วยความหลองระแหงเนี่ยกันไปเรื่อยๆเขาจะเลือกทางไหน
อืม